น้องสาม เจ้าอยากทำอะไรกันแน่ ทำไมพวกเราถึงต้องมายืนตากลมหนาวๆแบบนี้ด้วยล่ะ ที่มุมด้านนอกของโรงน้ำชา โจลู่พ่นลมหายใจอุ่นร้อนไปบนฝ่ามือที่ทั้งแห้งและเย็นของเขา ถูฝ่ามือด้วยกันอย่างแรงและพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ โจไฉจ้องไปที่ประตูโรงน้ำชาแบบลับๆล่อๆคล้ายหัวขโมย เมื่อเห็นว่ายังไม่มีใครออกมา เขาก็อดไม่ได้ที่จะกังวล เมื่อเห็นพี่ชายคนรองผู้ไร้ประโยชน์เอาแต่บ่นไม่หยุดปาก เขาก็โมโหฟึดฟัดแล้วเช่นกัน เฮ้อ ถ้าเจ้าไม่อยากได้ลาภลอยก้อนใหญ่ ก็เชิญสาวเท้าจากไปได้เลย เมื่อโจลู่ได้ยินคำพูดนี้ก็ฟื้นพลังขึ้นมาทันที ทั้งยังมองข้ามท่าทีหยาบคายของน้องชายไปเสียสนิท เจ้าสาม ทำไมถึงบอกว่าพวกเราจะได้ลาภก้อนใหญ่ล่ะ น้องชายที่รักของข้า โปรดบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย โจไฉโบกมือด้วยความรังเกียจ เอาไว้ค่อยเล่าให้ฟังทีหลัง เมื่อโจลู่เห็นสิ่งนี้ เขาก็รู้สึกคันคะเยอขึ้นมาทั้งตัว เขารู้อยู่เสมอว่าน้องชายคนนี้เป็นคนฉลาด ในเมื่อเขายอมเอ่ยปากถึงลาภก้อนใหญ่ นั่นแปลว่า เขาต้องมีหนทางอย่างแน่นอน เขาอดไม่ได้ที่จะเลียริมฝีปาก รอคอยเพื่อจะได้รับส่วนแบ่งจากขนมเปี๊ยะที่ตกลงมาจากฟากฟ้า โจไฉเล่นตัวอยู่สักพักเพื่อกระตุ้นความกระหายอยากของพี่ชาย จากนั้นโน้มตัวไปใกล้หูของเขาอย่างลึกลับแล้วกระซิบว่ายายหลานสาวตัวแสบนั่นมีสูตรลับการปลูกผักเรือนใสอยู่ในมือ และชายชราคนนั้นก็มาที่นี่เพื่อเสนอเงินจำนวนมากแลกกับสูตรลับนั่น ในเมื่อหลานโง่คนนี้ไม่ยอมขาย พวกเราก็จะเป็นฝ่ายขายมันเองอย่างไรเล่า ในตอนที่พูดจบ ดวงตาของโจไฉก็เปล่งประกายความชั่วร้ายออกมา ซึ่งนั่นบ่งบอกว่าเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำให้ได้ แล้วเราจะไปหาสูตรลับได้จากที่ไหนล่ะ อีกอย่าง การปลูกผักในเรือนใสก็ไม่เห็นจะมีสูตรลับอะไรเลย พวกเราก็เคยลองถามเหล่าชายชราที่เฝ้าเรือนใสเหล่านั้นแล้วไม่ใช่หรือ โจลู่ยกมือขึ้นเกาศีรษะด้วยความสงสัย โจไฉดูถูกพี่ชายคนรองที่โง่เขลาคนนี้ แต่เพื่อแผนการใหญ่ที่จะมาถึง เขาจึงต้องพยายามอธิบายอย่างอดทน ผักจะเติบโตได้ดีและรวดเร็วโดยไม่มีสูตรลับเลยได้อย่างไร ถ้าไม่มีอะไรแล้วทำไมพืชผักเหล่านั้นถึงขึ้นเขียวเต็มพืชไปหมด ในช่วงที่มีอากาศหนาวขนาดนี้ได้ล่ะ ไม่เพียงแค่เติบโตแบบเต็มพิกัด แต่พวกมันยังโตเร็วกว่าพืชผักธรรมดาทั่วไป ใช้เวลาแค่3วัน9วันก็เจริญงอกงามจนเก็บเกี่ยวได้แล้ว หากไม่มีสูตรลับอะไรแล้วจะมีปาฏิหาริย์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อโจลู่ได้ยินสิ่งนี้ เขารู้สึกว่าสิ่งที่พี่ชายพูดนั้นสมเหตุสมผล แต่หลังจากใคร่ครวญดูแล้ว เขาก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามีสูตรลับจริงๆไม่มีทางที่จะไม่มีข่าวเล็ดลอดออกมาเลย นอกจากนี้คนที่ปลูกและดูแลผักก็เป็นชายชราเหล่านั้น หากมีสูตรลับจริง ไม่มีทางที่เด็กหวานนั่นจะไม่สอนให้กับพวกเขาแล้วพืชผักจะออกมาเจริญงอกงามแบบนี้ได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะพยายามใช้เงินเพื่อล้วงความลับออกมาอย่างไร กลับไม่พบอะไรเลย โจลู่รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยหลังจากได้ยินสิ่งนี้ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เขาตีไม่แตกจริงๆ เรือนใสเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นใต้จมูกของพวกเขา และขั้นตอนที่ใช้ในการปลูกผักพวกเขาก็เห็นอยู่ทุกอย่าง แต่กลับไม่มีใครค้นพบความลับอะไรเลย แต่หากไม่มีความลับจริงๆ ผักพวกนี้จะโตแบบนี้ได้ยังไง หึก ไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะมีสูตรลับจริงหรือเปล่า คนรวยพวกนั้นเชื่ออยู่แล้วว่ามี เราก็แค่บีบให้เจ้าเด็กนั่นคายออกมาภายหลังก็ได้แล้ว เมื่อโจไฉพูดประโยคนี้จบ เขาก็โน้มตัวเข้าไปที่หูของโจลู่เพื่อกระซิบแผนการของเขา และแล้วจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรือ โจลู่ตกตะลึง แม้ว่าเขาจะโง่ แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายดายปานนั้น หากมีใครคิดเปิดโปงพวกเขาขึ้นมา พวกเขาอาจต้องถูกดำเนินคดี เมื่อเห็นว่าเขาต้องการที่จะถอย โจไฉจึงเกลี้ยกล่อมให้เขาลองจินตนาการถึงชีวิตอันแสนวิเศษหลังจากได้รับเงินก้อนใหญ่มา ไม่ว่าจะกินดื่มหรือร่วมหลับนอนกับสาวงามประเภทไหน จะแบบใดก็มีให้เลือกทั้งสิ้น ดวงตาของโจลู่เป็นประกายเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และในที่สุดก็ยอมจำนนต่อความโลภและยอมติดตามโจไฉ ในห้องรับรองส่วนตัวของร้านน้ำชา บทสนทนาระหว่างโจหวานกับหลงจูซิ่งดูไม่น่าพอใจเท่าไหร่ หลงจูซิ่ง ข้ารู้ว่าท่านจริงใจที่อยากจะได้สูตรลับของการปลูกผักเรือนใสมาอย่างถูกต้อง แต่ไม่ว่าท่านจะถามข้าอีกสักกี่ครั้ง ข้าก็ยังจะพูดเหมือนเดิม ไม่มีสูตรลับใดๆทั้งนั้น หากท่านไม่เชื่อก็สามารถส่งคนมาเฝ้าแปลงผักของข้าทั้งวันทั้งคืนได้เลย แล้วท่านก็จะรู้ว่าสิ่งที่ข้าพูดไม่ใช่คำลวง โจหวานอยากจะร้องไห้แล้วจริงๆ นางพูดจนปากแทบฉีก แต่หลงจูผู้นี้กลับยืนยันว่านางมีสูตรลับ หากนางไม่ได้มั่นใจว่าเรื่องน้ำพุจิตวิญญาณของนางไม่ได้หลุดออกไป นางคงต้องสงสัยว่าความลับของนางถูกเปิดเผยแล้วหรือไม่ แม่นางโจ อันที่จริงแล้วข้าเชื่อท่าน แต่กลับมีบางคนไม่เชื่อ หลงจูซิ่งอยากจะร้องให้ยิ่งกว่า หากตอนนั้นเขาไม่ใช่คนปากไว ลองชิมผักที่ปลูกในเรือนใสของสกุลโจแล้วประทับใจอย่างลึกซึ้งในรสชาติของผักสดๆ เขาคงไม่คิดประจบเจ้านายด้วยการนำผักสดเหล่านั้นไปส่งให้ และตอนนี้ก็คงไม่นำมาซึ่งภัยพิบัติร้ายแรงเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ได้ส่งคนไปตรวจสอบที่หมู่บ้านหลิวหยางมาก่อน แต่พวกเขากลับไม่พบอะไรที่น่าสงสัยเลย แต่นายน้อยของเขากลับยืนยันว่าต้องมีสูตรลับซ่อนอยู่แน่ และตอนนี้เขาก็กระโดดขึ้นหลังเสือไปแล้ว ไม่อาจย้อนเวลากลับไปได้ใหม่ แม้ว่าในใจเขาจะอยากเชื่อว่าไม่มีสูตรลับ แต่อย่างไรเขาก็ต้องหามันไปถวายให้นายน้อยของเขาให้จงได้ ข้าขอถามหลงจู้ซิ่งได้หรือไม่ว่าคนที่ท่านกำลังพูดถึงคือใคร โจหวานรับรู้ได้ถึงความในคำพูดของเขาและนางก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นมาหรือจะมีใครคาดเดาความลับของนางได้แล้วเพียงแต่ยังไม่แน่ใจจึงส่งคนมาทดสอบนางก่อน แต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลงจู้ซิ่งดูระมัดระวังตัวมากขึ้นขนาดไหนหัวใจของโจหวานก็รู้สึกตุ้มๆต่อมๆอีกครั้ง หลงจู้ซิ่งไม่รู้ว่าคำพูดประโยคเดียวจะทำให้ความรู้สึกของโจหวานพลิกเปลี่ยนไปมาเป็นพันครั้งอย่างไรก็ตามเมื่อเขาตระหนักได้ว่าเขาเกือบหลุดปากพูดถึงนายน้อยของเขาออกไปเขาก็รีบปกปิดมันไว้ทันที ไม่ข้าหมายถึงมีร้านอาหารไม่น้อยที่สนใจผักของท่านเช่นกันและพวกเขาต่างยืนยันว่าท่านมีสูตรลับอยู่ในมือเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะไม่ให้เหล่าอาหารของเรากังวลว่าจะมีใครได้สูตรลับนี้ไปก่อนหรือ โจหวานไม่เชื่อคำแก้ตัวของเขาสักเท่าไหร่แต่นางรู้ว่ามันยากที่จะง้างความจริงออกมาได้ดังนั้นนางจึงพูดลวกๆออกมา 2-3 คำเพื่อหวังจะยุติการสนทนาที่ไร้ประโยชน์นี้ให้เร็วที่สุด อะไรที่ควรต้องพูดก็พูดไปหมดแล้วหลงจู้ซิ่งรู้ดีว่าไม่อาจบรรลุเป้าหมายในครั้งนี้ได้ก็ไม่รั้งอีก จึงได้แต่ส่งโจหวานออกจากห้องรับรองส่วนตัวอย่างสุภาพ หน้าประตูหลินเมิ่งและเซียวจู้ต่างยืนคุมเชิงอยู่คนละข้าง เซียวจู้พยายามเข้าใกล้หลินเมิ่งเพื่อดูว่าจะสามารถได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากเขาหรือเปล่าอย่างไรก็ตามหลินเมิ่งไม่มีความประทับใจที่ดีต่อชายชราและเด็กหนุ่มช่างตื้อดังนั้นเขาจึงทำแค่มองไปรอบๆแล้วตอบส่งไปอีก 2-3 คำจากนั้นเขาก็ไม่แม้แต่จะขยับปากด้วยซ้ำ เซียวจู้รู้สึกหดหู่ได้แต่ยกมือขึ้นข่วนฝาผนังห้องเขาจ้องมองไปที่ประตูอย่างกระตือรือร้นคาดหวังว่าหลงจู้ซิ่งจะมีข่าวดี เมื่อเห็นพวกเขาออกมาแล้วหลินเมิ่งค่อยรู้สึกโล่งอกที่เห็นโจหวานปลอดภัยดี โจหวานรู้สึกอบอุ่นในใจและพยักหน้าให้เขาหลังจากบอกลาหลงจู้ซิ่งกับเซียวจู้แล้วพวกเขาก็เดินลงบันไดด้วยกันและเดินออกจากโรงน้ำชา หลงจู้ซิ่งรู้สึกหดหู่และยังไม่อยากกลับไปเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษน้อยแต่เขาต้องกลับไปรายงานผลซึ่งนั่นทำให้เขาต้องดื่มชาดับทุกข์ไปอีกกาเพื่อลดภาวะซึมเศร้าในใจลงและในตอนที่เขากำลังก้าวออกจากธรณีประตูของโรงน้ำชาจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าเดินมาขวางทางพวกเขาไว้ หลงจู้ซิ่งข้ามีสูตรลับในการปลูกผักเรือนใสอยู่ในมือไม่รู้ว่าหลงจู้ซิ่งจะสนใจหรือเปล่าณห้องรับรองพิเศษเหลาอาหารหุ้ยเซียง นายน้อยขอรับในเมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้แล้วสมควรทำอย่างไรดีขอรับ หลงจู้ซิ่งเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่โจหวานปฏิเสธว่ามีสูตรลับในการปลูกผักเรือนใสไปจนถึงการมาเยือนอย่างกระทันหันของโจไฉในตอนที่ออกจากโรงน้ำชาหลงจู้ซิ่งเหลือบมองบรรพบุรุษน้อยของเขาด้วยสีหน้าหวาดวิตกอย่างเห็นได้ชัด น่าสนใจดีนี่ พัดกระดูกหยกวางอยู่บนคางที่เรียบเนียนและสวยงามของเขา ดวงตาเรียวยาวของเหยียนจุนอยู่เต็มไปด้วยแสงอันเจ้าเล่ห์เหมือนสุนัขจิ้งจอก แต่ 1,000 ตำลึงดูจะน้อยไปสักหน่อย เจ้าจงนำเงิน 10,000 ตำลึงไปทำข้อตกลงในวันพรุ่งนี้ จากนั้นก็ให้เขาประทับลายนิ้วมือรับรองลงในใบสูตรลับที่เขาพูดมา 10,000 ตำลึง หลงจู้ซิ่งตกตะลึง มองบรรพบุรุษตัวน้อยด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ นายน้อยขอรับ โจไฉผู้นี้ต้องการที่จะใส่ร้ายหลานสาวของเขาอย่างชัดเจน ทั้งเขายังไม่มีเขาว่าจะมีสูตรลับเลย บ่าวเกรงว่าจะเป็นการโยนเงิน 10,000 ตำลึงทิ้งไปเปล่าๆ มันไม่คุ้มค่าเลย ในความเห็นของเขา ไม่ว่าสูตรลับในการปลูกผักนี่จะดีแค่ไหน แต่มันก็เป็นแค่การปลูกผักเท่านั้น เมื่อเทียบกับกิจการมากมายของนายน้อยเหล่านั้นแล้ว สิ่งนี้ไม่ต่างจากของด้อยค่า แทนที่จะเสียแรงและเงินมากมายเพื่อให้ได้มาซึ่งสูตรลับนั้น ไม่สู้เอาไปเปิดเหลาอาหารเพิ่มยังจะดีเสียกว่า เหยียนจุนอยู่ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่ม เขาเพียงเหลือบมองไปที่หลงจู้ซิ่งอย่างสง่างามด้วยรอยยิ้มเย็น ดวงตาของเขามีประกายเฉียบคมว่าผ่าน หลงจู้ซิ่งตัวสั่นไปทั้งตัว เขาคุ้นเคยกับแววตาเช่นนี้ดี ดังนั้นเขาจึงก้มหน้าลงอย่างรวดเร็วและไม่กล้าถามคำถามนี้อีก รอยยิ้มของเหยียนจุนอยู่กว้างขึ้น เห็นได้ชัดว่าเขาภูมิใจกับความคิดของตัวเองมาก ทำตามที่ข้าบอก หากเจ้าทำได้ดี เจ้าจะไม่ต้องไปฉลองปีใหม่ที่หมั่งโจว แต่หากไม่ ก็เตรียมพาแม่เฒ่าวัย 80 กับเด็กชายวัย 3 ขวบของเจ้าอพยพไปหมั่งโจวได้เลย หลงจู้ซิ่งหลั่งน้ำตาอันขมขื่นให้กับตัวเองเงียบๆ ใบหน้าขมขื่นของเขาดูไม่ต่างจากเด็กสาวที่ถูกชายชราบังคับให้ไปเป็นโสเภณีเลย เหยียนจุนอยู่อารมณ์ดีไม่น้อยหลังจากได้รังแกลูกน้องของตัวเอง เขาสั่งอาหารหลายจานติดต่อกันและบอกให้หลงจู้ซิ่งไปนำอาหารมาเพิ่มอีก หลงจู้ซิ่งจดบันทึกเงียบๆและพบว่าอาหาร4 ใน 6 จานนั้นล้วนทำมาจากผักของสกุลโจทั้งสิ้น เขาอดไม่ได้ที่จะแอบคาดเดาว่าบรรพบุรุษน้อยผู้นี้แต่ก่อนชอบกินแต่อาหารจานเนื้อ หรือว่ามีเพียงผักของสกุลโจเท่านั้นที่กระตุ้นความอยากกินพืชผักของเขาได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากได้สูตรลับมากขนาดนั้น เหยียนจุนอยู่ไม่รู้ถึงความคิดอันกว้างไกลไร้ขอบเขตของผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา เขาเพียงคลี่พัดกระดูกหยกออกมาแล้วพัดไปตามสายลมเย็นๆ ผมสีเข้มของเขาปลิวไปตามสายลม แผ่รัศมีความเกียจคร้านออกมามากขึ้นทุกที หลงจู้ซิ่งมองดูลวดลายพัดกระดูกหยกในมือของเขาจนหนังตากระตุก เห็นได้ชัดว่านายน้อยของเขาเป็นคุณชายสูงศักดิ์ผู้มีใบหน้างดงามดั่งหยกและมีกลิ่นอายความเป็นผู้ดีจากตระกูลมั่งมีสูงศักดิ์แต่ลวดลายดอกโบตั๋นขนาดใหญ่2 ดอกที่มีสีสันฉูดฉาดกับผีเสื้อขนาดใหญ่หลายตัวที่กำลังกระพือปีกอยู่บนพัดนั่น หากเป็นสตรีถือก็คงไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อมาจับคู่กับคุณชายสูงศักดิ์เช่นนี้ ช่างดูสวยบาดตาเกินกว่าจะทนมอง ในบ่ายวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ผักถูกขายจนหมดเกลี้ยง โจหวานและหลินเมิ่งกำลังจะขึ้นรถเกวียนกลับบ้านหลังเก็บแผงผักเรียบร้อยแล้ว พี่น้องโจไฉและโจลู่ไม่รีบเร่งขึ้นรถเหมือนเมื่อก่อน หลานหวาน ลุงทั้งสองยังมีธุระ วันนี้คงไม่ได้กลับพร้อมพวกเจ้าแล้ว เมื่อได้ยินโจไฉพูดเช่นนี้ โจหวานรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ปกติหลินเมิ่งและทุกคนจะต้องนั่งรถเกวียนกลับไปยังหมู่บ้านหลิวหยางทุกวัน ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเงินไปได้หลายอีแปะ เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาสงสัยของโจหวาน โจลู่ก็อดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปสองก้าวด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย โจไฉรู้สึกประหม่าและกังวลว่าจะมีใครตามมา แล้วเห็นอะไรบางอย่างเข้า ดังนั้นเขาจึงรีบลากโจลู่เดินจากไปโดยไม่หันกลับไปมองอีก คุณหนู ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนมีอะไรผิดปกติกับสองคนนี้ หลินเมิ่งมองดูแผ่นหลังร้อนรนของคนทั้งสองที่เดินจากไปอย่างเร่งรีบแล้วขมวดคิ้ว ไม่ต่างจากเมื่อวันที่พวกเขารีบร้อนจากไปโดยไม่คิดจะช่วยเก็บข้าวของด้วยซ้ำ ดูอย่างไรก็มีพิรุธชัดๆ โจหวานพยายามคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับพฤติกรรมของลุงทั้งสอง และไม่นานนางก็สังเกตได้ว่า วันนี้ตลอดทั้งวันโจไฉดูไม่ค่อยมีสติในการทำสิ่งต่างๆ ตอนแรก นางคิดไปว่าคงเกี่ยวกับเรื่องปะทะฝีปากกับลูกค้าเมื่อวันที่ทำให้เขาไม่ค่อยมีความสุข แต่เมื่อมาคิดดีๆแล้วดูเหมือนเรื่องราวจะไม่ง่ายปานนั้น แต่ตอนนี้นางยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขากันแน่ และพวกเขาก็เดินจากไปแล้ว ดังนั้นนางจึงต้องพูดว่า ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกเขาในตอนนี้ มาดูกันในอีก 2-3 วันข้างหน้า พวกเขาต่างพยักหน้าและตัดสินใจจะจับตาดูสองพี่น้องอย่างใกล้ชิด พวกเขาทั้งสี่วางเรื่องนี้ไว้ชั่วคราวและกลับไปพูดคุยและหัวเราะกันไปตลอดทาง ณ ห้องรับรองของโรงน้ำชา โจไฉจ้องไปที่กองตั๋วเงินที่ยื่นมาให้เขาด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ เขารับมันมาด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อมองดูตั๋วเงินแต่ละฉบับที่เขียนมูลค่า100ตำลึงอยู่ด้านบน ศีรษะของเขาก็ราวกับถูกภูเขาเงินกระแทกเข้าอย่างจัง รู้สึกวิงเวียนไปหมด เขานับอย่างระมัดระวังถึง3รอบและพบว่ามันมีทั้งหมด100ใบ โจไฉยังคงไม่อยากเชื่อ เขาตกอยู่ในภวังค์แห่งความฝันและมีเพียงคำสามคำปรากฏขึ้นในใจ รวย แล้ว โวย น้องสาม นับดีแล้วหรือไม่ ทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่ โจลู่ไม่รู้หนังสือและไม่เคยเห็นตั๋วเงิน แต่เขารู้ว่าครั้งนี้นับเป็นเงินจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นอยู่ข้างๆโจไฉ โจไฉกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง แต่ไม่ได้ตอบคำถามของเขา เขามองไปที่หลงจูซิ่งที่นั่งอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะน้ำชาแล้วรู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาเริ่มสงสัยว่าทำไมหลงจูซิ่งถึงได้ให้เงินเขามากมายขนาดนี้ เจ้าถามข้า แล้วข้าจะถามใครล่ะ หลงจูซิ่งคำรามอยู่ในใจ กดข่มความเจ็บปวดทั่วทั้งร่างของเขาและพยายามไม่มองตั๋วเงินกองหนานั่น ถ้าวิธีนี้จะทำให้ได้มาซึ่งสูตรลับ มันก็คุ้มค่าแล้ว ความหมายโดยในคือ หากข้าไม่ได้สูตรลับนั่น เจ้าก็รอดูผลที่จะตามมาก็แล้วกัน น่าเสียดายที่ตอนนี้โจไฉถูกตั๋วเงิน10,000ตำลึงนั่นบดบังไว้จนดวงตามืดบอดดังนั้นเขาจึงไม่สามารถคิดอะไรได้อย่างรอบคอบ เขายอมรับคำพูดของหลงจูซิ่งและเก็บตั๋วเงิน10,000ตำลึงไว้ในอกเสื้อของเขาด้วยความลิงโลดเขาใช้สองแขนกอดมันเอาไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้กำลังฝันไป เมื่อหลงจูซิ่งเห็นสิ่งนี้เขาก็ไม่พูดอะไรอีกเพียงหยิบข้อตกลงฉบับหนึ่งออกมาจากกระเป๋าแขนเสื้อของเขาแล้วพูดว่าข้าได้ให้เงินเจ้าไปแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าสูตรลับของเจ้าเป็นของจริงหรือเปล่าดังนั้นเจ้าต้องลงนามในบันทึกข้อตกลงนี้ไม่เช่นนั้นข้าคงจะไม่สบายใจ โจไฉรู้สึกไม่มีความสุขเล็กน้อยแต่เขาก็รู้ด้วยว่าหากเขาไม่ยอมลงนามเขาคงจะไม่ได้เงินนี้ดังนั้นเขาจึงหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาและพบว่ามันคือสัญญาว่าเขาได้ขายสูตรลับการปลูกผักในเรือนใสให้กับเหลาอาหารหุ้ยเซียงในราคา10,000ตำลึง เรื่องนี้เป็นการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างเขากับหลงจูซิ่งเขาเชื่อว่าหลงจูซิ่งคงจะไม่คิดทรยศเขาดังนั้นเขาจึงเขียนชื่อของเขาและประทับลายนิ้วหัวแม่มือด้วยสีแดงสด หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นลงด้วยดีโจไฉและโจลู่ก็เดินออกจากโรงน้ำชาด้วยจิตใจที่เบิกบานพร้อมกับเงิน10,000ตำลึงในกระเป๋าของพวกเขา หลงจูซิ่งมองดูกระดาษในมือแล้วยิ้มประชดพวกเจ้ายังไม่รู้ตัวว่ากำลังอยู่บนกระดานหมากของผู้ใด เช้าวันรุ่งขึ้นโจหวานมารอที่ตลาดตะวันออกตามปกตินางแปลกใจเล็กน้อยเมื่อพบว่าหลินเมิ่งกับคนอื่นๆที่เคยมาเร็วกว่าปกติวันนี้กลับยังมาไม่ถึงนางยืนรออยู่หน้าแผงลอยเกือบหนึ่งถ้วยจิบชาก่อนจะพบรถเกวียนวัว3คันที่คุ้นเคยแล่นเข้ามา นางมองอย่างระมัดระวังแต่กลับเห็นเพียงหลินเมิ่งหลี่ซื่อและเถียนซื่อนั่งอยู่บนรถเกวียนวัวส่วนโจไฉและโจลู่กลับไม่เห็นแม้แต่เงา หลังจากที่พวกเขาช่วยกันขนตะกร้าผักลงจากรถแล้วโจหวานก็ถามว่าทำไมพวกเขาสองคนถึงไม่มาที่นี่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลินเมิ่งและอีกสองคนก็มองหน้ากันด้วยความสับสนในที่สุดหลินเมิ่งก็พูดว่าเมื่อเช้าพวกเราไม่เห็นพวกเขามาช่วยขนผักเหมือนปกติจึงคิดว่าพวกเขาหลับลืมตื่นเลยพากันรออยู่พักหนึ่งแต่หลังจากรออยู่ครู่หนึ่งพวกเราก็ไม่เห็นพวกเขาปรากฏตัวข้าจึงเดินไปตามพวกเขาที่บ้านแต่โจไฉกลับบอกว่าต่อจากนี้พวกเขาสองพี่น้องจะไม่มาทำงานอีกแล้ว อันที่จริงสิ่งที่โจไฉพูดน่าเกลียดกว่านี้มากแต่หลินเมิ่งไม่อยากพูดออกมาเพราะจะส่งผลต่ออารมณ์ของทุกคน โจหวานขมวดคิ้ว หากพวกเขาสองคนไม่คิดจะทำงานต่อก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่มารับค่าแรงของเมื่อวานเมื่อสังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินี้จู่ๆโจหวานก็รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างรอบคอบโจหวานก็ยังไม่สามารถเข้าใจสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองคนลาออกอย่างกระทันหันทั้งยังไม่เสียดายค่าแรงในวันสุดท้ายอีกด้วย หากเป็นในอดีตนางคงดีใจที่สองคนนี้ออกจากงานไปได้แต่ตอนนี้เมื่อสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกตินางก็เริ่มสงสัยว่าสองคนนี้แอบทำอะไรลับหลังเธอหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าเริ่มมีคนมาเดินตลาดมากขึ้นแล้วและยังมีลูกค้าเริ่มเดินมาที่แผงผักแล้วด้วยโจหวานก็โบกมืออย่างไม่อดทนช่างเถอะพวกเรามาช่วยกันขายผักดีกว่า เมื่อได้ยินดังนั้นหลินเมิ่งหลี่ซื่อและเถียนซื่อก็หยุดพูดคุยช่วยกันหยิบคานชั่งน้ำหนักและเริ่มทักทายลูกค้า เมื่อขาดไป2คนจู่ๆงานก็ดูยุ่งขึ้นมากเพราะช่วงนี้ใกล้สิ้นปีผู้คนพากันจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นหลายเท่าพอพวกเขาเหลือกันแค่4คนงานจึงดูล้นมือไปมาก เมื่อผักขายหมดพวกเขา4คนก็แทบจะหมดแรงมีเหงื่อไหลย้อยบนหน้าผากและทั่วตัวจนเสื้อผ้าเปียกไปหมด เมื่อเห็นทุกคนยังคงยุ่งอยู่กับการจัดเก็บแผงผักโจหวานจึงบอกให้พวกเขาหยุดพักก่อน พวกเขาสูดหายใจเข้าลึกก่อนนั่งลงอย่างหมดสภาพ เมื่อเห็นว่ายังเหลือเวลาอีก10วันกว่าจะถึงวันส่งท้ายปีเก่านางจึงพูดกับพวกเขา3คนว่า เรา4คนเหนื่อยกันเกินไปแล้วลองกลับไปดูว่ามีใครเต็มใจจะมาช่วยงานพวกเราไหมช่วงนี้ที่ตลาดทิศใต้กับตลาดตะวันตกก็ดูจะยุ่งมากเช่นกันพวกเราอาจต้องหาคนมาช่วยอีกสัก 4-5 คน หลินเมิ่งและคนอื่นๆรีบพยักหน้าอย่างคล้อยตามหากคนในหมู่บ้านรู้ว่ามีงานดีๆที่เจ้านายใจดีและให้ค่าแรงเป็นจำนวนมากพวกเขาก็คงจะพากันมาเข้าแถวสมัครอย่างไรก็ตามพวกเขายังต้องช่วยกันเฟ้นหาคนให้ดีหากได้คนอย่างโจไฉที่อารมณ์ร้อนชอบทะเลาะกับลูกค้าพวกเขาคงต้องยุ่งกับการวิ่งตามเช็ดก้นให้คนแบบนี้อีกทีหนึ่ง พวกเขาพักผ่อนได้สักพักก็ช่วยกันเก็บข้าวของขณะที่พวกเขากำลังจะกลับไปรถม้าธรรมดาคันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาทันทีที่ประตูเปิดออกก็มีคนสองคนลงจากรถม้าทีละคน ซึ่งนั่นก็คือหลงจูซิ่งกับเสี่ยวจู้ หลงจูซิ่งเราไม่ได้คุยกันเข้าใจก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่มีสูตรลับอย่างที่ข้าอธิบายไว้จริงๆโจหวันเอ่ยด้วยรอยยิ้มเพราะนางอยากกลับไปพักผ่อนที่บ้านเต็มแก่แล้ว หลงจูซิ่งส่ายศีรษะและพูดอย่างจริงจังคราวนี้ข้ามาที่นี่เพราะเรื่องอื่นข้ายังต้องขอให้แม่นางโจตามข้าไปยังที่แห่งหนึ่งด้วย โจหวันสับสนและอดไม่ได้ที่จะถามนี่มันเรื่องอะไรกันท่านช่วยบอกข้าก่อนได้ไหม หลงจูซิ่งรู้ว่าหากเขาไม่อธิบายอะไรเลยเด็กสาวคนนี้คงไม่คิดติดตามเขาไปดังนั้นเขาจึงพูดว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและความมั่งคั่งของครอบครัวโจของท่าน โจหวานรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้หากมันส่งผลกระทบกับครอบครัวของนางจริงนางคงไม่สามารถปฏิเสธคำเชิญจากหลงจูซิ่งได้ดังนั้นนางจึงขอให้หลินเมิ่งช่วยไปกับนางด้วยส่วนหลี่ซื่อกับเถียนซื่อให้ขึ้นรถเกวียนกลับไปก่อนจากนั้นนางกับหลินเมิ่งก็ขึ้นรถม้าไปกับหลงจูซิ่ง รถม้าแล่นผ่านถนนที่พลุกพล่านหลายสายจากนั้นบริเวณโดยรอบก็ค่อยๆเงียบเสียงลง เมื่อรถม้าหยุดลงในที่สุดก็มีคฤหาสน์แปลกตาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของโจหวาน เมื่อมองดูสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยรอบตัวนางคงจะเป็นเรื่องโกหกหากบอกว่านางไม่กังวลเลยแต่หลังจากนั้นนางก็สงบลงอย่างรวดเร็ว หากหลงจูซิ่งมีเจตนาไม่ดีต่อนางจริงก็คงไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่องราวอ้อมโลกขนาดนี้ หลินเมิ่งยืนอยู่เคียงข้างโจหวานมองดูหลงจูซิ่งอย่างระมัดระวังหากมีปัญหาอะไรเขายังสามารถดึงนายน้อยให้หาทางหนีทีไล่ได้ทัน ท่านทั้งสองอย่าได้กังวลไปเลยข้าขอรับรองด้วยเกียรติว่าพวกท่านจะไม่ได้รับอันตรายอะไรทั้งนั้น หลงจูซิ่งเคยเห็นผู้คนมามากมายมีหรือจะมองไม่ออกถึงความคิดของพวกเขาในใจของเขากลับชื่นชมความสงบของโจหวานขึ้นมาอีกเล็กน้อย โจหวานดูนิ่งสงบแต่หลินเมิ่งกลับยกนิ้วขึ้นลูบจมูกของเขาด้วยความเขินอายแต่ก็ยังไม่ขยับหนีจากโจหวาน หลงจูซิ่งอมยิ้มผายมือเชื้อเชิญพวกเขาเชิญพวกท่านทางนี้ หลังจากเข้าประตูไปโจหวานไม่ได้ใส่ใจกับทิวทัศน์ในลานบ้านนางรู้สึกเพียงว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบเงียบสงบมากและนางไม่พบเจอใครอีกเลยตลอดเส้นทางที่เดินผ่านเข้ามาหลังจากผ่านประตูด้านในไปอีกหลายชั้นโจหวานก็เริ่มเมื่อยขา ทั้งยังแอบบ่นภายในใจว่าลานบ้านใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ยและแล้วฝีเท้าของหลงจูซิ่งก็มาหยุดอยู่ที่สวนดอกไม้เล็กๆแห่งหนึ่งในที่สุด สวนดอกไม้นี้ไม่ใหญ่มากนักแต่สิ่งที่ทำให้โจหวานประหลาดใจก็คือมีดอกไม้หลากสีสันบานอยู่ในสวนแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นดอกโบตันสีม่วงดอกไห่ทั้งสีแดงหรือดอกเหมยสีชมพู เมื่อมองดูดอกไม้เหล่านี้ที่บานเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วงแต่จะเริ่มปลิดปลิวไปตามสายลมหนาวโจหวานก็รู้สึกราวกับได้พบภาพลวงตาในฤดูใบไม้ร่วง แปลกใจมากหรือ เสียงพูดนั้นทุ้มต่ำแผ่วเบาและเรื่อยเฉื่อยเหมือนกระแสน้ำที่ไหลเอื่อยๆฟังแล้วสนอหู โจหวานพยักหน้าอย่างว่างเปล่าในตอนแรกจากนั้นเมื่อรู้สึกตัวจึงหันกลับไปในทันทีเป็นผลให้นางยังไม่ทันเห็นว่าเขาเป็นใครก็มีมืออุ่นๆข้างหนึ่งมาสัมผัสบนใบหน้าของนาง เหยียนจุนหยูมองไปที่มือของเขาด้วยความประหลาดใจก่อนกระพริบตาเขาแค่อยากจะสัมผัสเรือนผมของสาวน้อยคนนี้ว่ามันจะนุ่มลื่นเหมือนอย่างที่เขาคิดหรือเปล่าแต่ทำไมตอนนี้มันถึงกลายเป็นใบหน้าได้ล่ะ แต่ใบหน้านี้กลับเรียบเนียนยิ่งกว่าของเสี่ยวฮวาเสียอีกยังไม่รู้ว่าตอนที่บีบจะนุ่มเด้งเท่ากับของเสี่ยวฮวาหรือเปล่า เมื่อคิดได้ดังนั้นเหยียนจุนหยูก็ยื่นมือซ้ายออกไปและอยากบีบแก้มของโจหวานที่ดูนุ่มเนียนเหมือนซาลาเปาอีกครั้ง เพียเหยียนจุนหยูตกตะลึง เมื่อมองดูรอยตบบนแก้มซ้ายของบุรุษชีกอตรงหน้าโจหวานก็ยังไม่หายโกรธจึงยื่นมือออกไปตบแก้มขวาของเขาอีกครั้งหนึ่ง